สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูทวีศักดิ์รอดภัยอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับสื่อการเรียนรู้วิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับ เรื่องทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะครับว่าทัศนศิลป์ในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้น นะครับเขามีงานทัศนศิลป์อะไรกันบ้างนะครับ นักเรียนเดี๋ยวเรามาพบกันเลยนะครับ ใน เรื่องทัศนศิลป์ในท้องถิ่นครับ นักเรียนครับเรามาดูวิธีสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นว่าเขามีการสร้างงานกันอย่างไรบ้าง นะครับ แต่ละท้องถิ่นนั้นมีการสร้างงานไม่เหมือนกันนะครับ มาดูการจักสาน การจักสานส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ การนำไม้ไผ่หรือหวายหรือว่าปอนะหรือย่านลิเภานะครับ ซึ่งครูได้นำเสนอให้นักเรียนชมในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาแล้วนะครับนะเป็นการนำไม้ไผ่นำหวายหรือว่านำปอย่านลิเภามาสานด้วยฝีมือนะครับของชาวบ้านและเป็นภูมิปัญญานะครับของชาวบ้านนะครับ ทั้งฝีมือและภูมิปัญญามาบวกประสานกันนะครับทำงานฝีมือออกมา เป็นรูปแบบรูปทรงต่างๆ อย่างสวยงามและน่าชื่นชมนะครับ บางท้องที่นั้นนะครับ มีไผ่ บางท้องที่มีหวาย บางท้องที่มีปอ บางท้องที่มีย่านลิเภานะครับ ภูมิปัญญาแต่ละท้องที่นั้นจะแตกต่างกันในความคิดนะครับเขาจึงออกแบบรูปร่างรูปทรงนะตามจินตนาการนะให้เกิดความสวยงามและน่าชื่นชมนะครับ อันนี้คือตะกร้าสานด้วยปอนะครับสานด้วยต้นปอ จะเห็นว่ามีความสวยงามมากนะครับ นักเรียน คุณครูก็มีตัวอย่างงานทัศนศิลป์มาให้ดูนะครับ ที่จักสานด้วยไม้ไผ่นะครับ เป็นตัวอย่างที่สวยงามนะครับ แต่ละท้องที่ก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างต่างกันออกไปนะครับ นักเรียน นักเรียนจะเห็นรูปไหมครับนะแต่ละรูปแต่ละ อย่างนั้นนะผลิตภัณฑ์ออกมาจะไม่เหมือนกันเลยนะครับนะบางท้องที่ก็จะออกแบบนะใส่สีสันให้เกิดความสวยงาม บางท้องที่ก็จะใช้ไม้ไผ่มาจักสานนะให้ดูเรียบง่ายนะครับ นักเรียนครับ งานต่อไปคืองานแกะสลักวิธีสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น งานแกะสลักส่วนมากเนี่ยเราจะพบทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ ไม้ที่นิยมนำมาแกะสลักนั้นต้องเป็นไม้เนื้อแน่นนะครับ อย่างเช่นไม้สัก ไม้สักนี่เป็นที่นิยมมากนะครับ ในการ ใช้ในการแกะสลัก ไม้มะค่าโมกมันนะครับนำมาแกะสลัก นะเกิดเป็นผลงานที่มีคุณค่าทางศิลปะ จนถึงปัจจุบัน บางท้องที่นั้นออกแบบลวดลายต่างๆโดยใช้ไม้ไม้สักนะครับเพราะไม้สักนั้นจะมีลวดลายสวยงามอย่างที่ครูนำเสนอไปแล้วนะครับ บางที่ก็จะใช้ไม้โมกมันบางที่ก็ใช้ไม้พยุงนะครับนักเรียนครับครูมีตัวอย่างนะครับการแกะสลักนะรูปช้างป่า นะช้างที่อยู่ในป่านี้เป็นฝีมือและภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆนะครับนะแกะสลักได้อย่างสวยงามนะเป็นฝูงช้างป่าซึ่งอยู่ในป่า นะอันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีไม้เยอะนะครับชาวบ้านจึงมีความสามารถมีความคิดนะที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้เกิดความสวยงามนะครับนักเรียน นักเรียนครับคุณครูก็มีตัวอย่างนะครับงาน นะ ทัศนศิลป์ ในท้องถิ่นมาให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นช่างฝีมือนะครับที่เขาทำการแกะสลักนะทำให้เกิดภาพสวยงามวิจิตรนะตระการตานะครับส่วนมากก็จะเป็นภาพธรรมชาติเกี่ยวกับช้างเกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับ อันนี้เป็นรูปนกยูงนะครับจะเห็นว่าใช้ไม้สักนะครับมีลวดลายสวยงามและก็แกะสลักได้อย่างวิจิตรพิสดารมากเลยนะครับนักเรียนเป็นช่างฝีมือจริงๆเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับซึ่งท้องถิ่นที่นิยมแกะสลักก็จะอยู่ทางภาคเหนือก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ช่างนะครับกำลังแกะสลักอยู่นักเรียนจะเห็นว่ามีลวดลายสวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปนะครับเป็นรูปไม้แผ่นหนึ่งอันนำมาแกะสลักเป็นรูปนะครับอันนี้จะสวยงามนะครับวิจิตรพิสดารแล้วก็สีสันนะครับอันนี้เป็นลวดลายการแกะสลักของไม้สักนะครับนักเรียน นักเรียนครับเรามาดูวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือการทอผ้าเป็นการนำเส้นใยไหมนะครับหรือดอกฝ้ายที่ปั่นเป็นเส้นแล้วมาทอเป็นผืนนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าการทอนั้นจะมีวิจิตรลวดลายวิจิตรพิสดารนะครับสวยงามมากนะครับ นักเรียนครับคุณครูก็มีตัวอย่างนะครับ วิธีการทอผ้านะครับก็จะเห็นนะครับมีชาวบ้านนะก็นำเส้นใยเส้นใยไหมหรือว่าเส้นใยที่ได้จากดอกฝ้ายนั้นนะครับ ดอกฝ้ายนั่นคือเป็นดอกไม้นะต้นฝ้ายนะครับเอามาปั่นเป็นเส้นใยนะครับแล้วก็นำมาทอเป็นผืนนะครับ ก็จะได้ลวดลายที่สวยงามนะครับนักเรียนเห็นไหมครับผ้าที่ทอออกมาแล้วจะเกิดลวดลายสวยงามมากฉะนั้นไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับที่เขาจะทอผ้าออกมาได้แต่ละผืนนะครับนี่คือการทอผ้านะครับ ส่วนมากการทอผ้าก็จะอยู่ทางภาคอีสานนะครับซึ่งมีการคิดค้นลวดลายโดยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับให้ออกมาในแต่ละท้องที่นั้นลวดลายการทอผ้านั้นก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นที่จะคิดค้นลวดลายนะครับในการทอผ้าขึ้นมานะครับนักเรียน งานทัศนศิลป์อีกประเภทหนึ่งนะครับนะก็คือ การปั้นปูนการแกะสลักและการประดับกระจกเรามาดูสิครับว่าการปั้นปูนการแกะสลัก นะครับและการประดับกระจกนั้นเขาทำกันอย่างไรเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าต่อคนไทยมากเลยนะครับต่างชาติก็ชอบนะครับมีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศไทยด้วยนะครับในงานแกะสลักนะโดยใช้ปูนมาแล้วก็ใช้เครื่องมือในการแกะสลักนะครับประดับกระจกนะครับสี น้ำเงินสีเขียวสีแดงนั้นก็คือกระจกนะครับ นะปั้นปูนแกะสลักแล้วก็มาประดับกระจกนักเรียนจะเห็นว่านะไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับเพราะว่าปูนนั้นนะครับเมื่อเวลาเราเอามาปั้นนั้นจะแข็งตัวเร็วช่างที่ปั้นนั้นนะครับจะต้องมีฝีมือนะครับอันนี้คืองานปั้นปูนบนกำแพงนะครับคุณครูก็นำตัวอย่างมาให้ดูนะครับจะมีความสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกนะครับว่างานปั้นปูนแล้ว ประดับกระจกนั้นเราจะพบเห็นได้ที่ไหนบ้าง นักเรียนครับเคยไปวัดไหมครับถ้านักเรียนเคยไปวัดนักเรียนลองมองขึ้นไปที่ตรงโบสถ์นะครับอันนี้เขาเรียกหน้าบันนะครับของ ศาลาโบสถ์นะครับจะเห็นว่ามีงานปั้นปูนประดับกระจกอยู่กระจกก็คือกระจกเป็นคล้ายๆเรียกกระจกสองหน้านะครับแต่นี้ก็เป็นสีนะครับก็มาประดับให้เกิดความสวยงามนะถ้าเราไปวัดเราจะเห็นนะครับว่าวิธีการปั้นปูนประดับกระจกนั้นเกิดความสวยงามอย่างไร นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปไก่นะครับเป็นเป็นตัวไก่ก็นะครับนำกระจกนะมาติดให้เกิดความสวยงามนะครับอันนี้คืองานปั้นปูนคือปั้นปูนเป็นรูปไก่ก่อนนะเป็นตัวไก่ก่อนแล้วก็นำกระจกนั้นมาติดนะประดับให้เกิดความสวยงามนะแต่ที่เราจะเห็นง่ายๆก็คือเราไปวัดนะครับเราไปวัดเรา เงยเงยหน้ามองนะครับเราเงยหน้ามองไปที่หน้าบันของโบสถ์เราจะเห็นว่านะครับมีการปั้นปูนประดับกระจกให้เกิดความสวยงามมากเลยนะครับนักเรียน นักเรียนครับวิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นต่างๆนั้นก็มีความแตกต่างกันออกไปบางท้องที่ก็มีการวาดภาพตามผนังโบสถ์นะครับถ้าเราเข้าไปงานบวชนะครับเราก็จะมองเข้าไปในโบสถ์นั้นนะครับเราเราไปงานบวชนะเราเข้าไปในโบสถ์เราก็จะเห็นว่าตามผนังโบสถ์นั้นจะมีการเขียนนะครับภาพต่างๆนะส่วนมากก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับนะครับพระพุทธศาสนานะครับส่วนใหญ่จะวาดภาพเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจะเป็นส่วนใหญ่ นะและเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนลวดลายไทยชัดเจน มีการวาดลายกนก ซึ่งดัดแปลงมาจากธรรมชาตินะครับมีความวิจิตรพิสดารนะครับอ่อนช้อยสวยงามนะควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบไป เดี๋ยวนี้นะครับเวลาเราไปที่ไหนนะครับเราเข้าไปในวัด เราลองเงยขึ้นไปตามผนังโบสถ์นะครับก็จะเห็นนะครับมีการวาดลวดลายต่างๆเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับเกี่ยวกับชาดกนะครับของพระพุทธเจ้านั้นนะแทบทุกวัดเลยนะครับนักเรียน เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับ วิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นมาแล้วนะครับ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูแล้วว่าแต่ละท้องถิ่นนั้นนะครับ ก็จะมีการสร้างงานนะครับ ให้เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตัวเองนะครับ อย่างเช่นการทอผ้า แต่ละท้องที่นั้นมีการทอผ้าเหมือนกัน แต่ลวดลายนั้นอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความคิดและภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นๆ ที่จะคิดสร้างงานขึ้นมา แม้กระทั่งงานจักสานบางท้องที่ก็ใช้ไม้ไผ่ บางท้องที่อาจจะใช้ต้นปอ หรือหญ้าลิเภาในการจักสานนะครับ แล้วแต่ท้องถิ่นนั้นๆจะคิดงานของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีในท้องถิ่นนั้น ช่วยกันคิดช่วยกันทำขึ้นมา ก็จะเป็นผลงานแต่ละท้องที่นะครับ นักเรียนครับ นักเรียนลองคิดนะครับว่าถ้าเกิดนักเรียนเป็นนะครับชาวบ้านในท้องถิ่นนั้น นักเรียนอาจจะสร้างงานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ ให้อยู่ในท้องถิ่นของตัวเอง เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็ได้นะครับ นักเรียน ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับ วิธีการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นแล้วครูคิดว่านักเรียนนั้น นะครับ คงจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ นะ วันนี้คุณครูก็นะครับจบ คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่นะครับ